รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ต้อนรั
ะ
ะ
บคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ The Gadget Studio นะครับ รายการที่จะมาอัปเดต
ค่ะ
gadget เจ๋งๆ นวัตกรรมล้ำๆ
ค่ะ
แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ให้คุณผู้ชมไม่ตกเทรนด์นะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทุกห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนวันอาทิตย์ค่ะ
อืม
ทางช่อง Nation ที วี
ครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่กลัวจะตามโลกเทคโนโลยีไม่ทัน
อืม
เรานะคะจะนำทุกอย่างมายำไว้ที่รายการนี้ค่ะ หลังจากนั้นจะทำไปเสิร์ฟถึงหน้าจอทีวีเลยค่ะ
จ้ะ ครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างช่วงแรกของเรานะคะ ในช่วง Trendy เนี่ย
อืม
เราก็เก็บเอาเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกัน
ค่ะ
ใช่
ถูกต้อง
อะไรที่กำลังเป็นกระแสกำลังอินเทรนด์ห้ามพลาดเลยค่ะ
อืม เออ จ้ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
วันนี้วันนี้เอาใจ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อ
คุณแม่คะ
เออคุณพ่อคุณ
คุณพ่อค่ะ
กับคุณพ่อคะ
แม่เออเออเออมันเป็นมันเป็นที่เรียกว่าเป็นชุดอุปกรณ์นะครับ แล้วว่าดีไซน์สวยด้วยนะ
ค่ะ ถูกต้อง
มาเป็นเซตเลยหลายชิ้นเลยนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ
ค่ะ
ทั้งแบบตรวจความร้อนหูของลูกคือเมื่อวัดอุณหภูมิตรวจไข้นั่นเองนะครับ
อ่ะเหมือนตรวจไข้ด้วยอืม
ค่ะ
แล้วก็มีวัดระยะเวลาการตกไข่
อัลตราซาวด์ต่างๆด้วยอืม
อืม
จำนวนสเปิร์มนู่นนี่คือเหมือนพ่อแม่คนไหนที่อยากจะมีน้องเนี่ยก็ควรที่จะแบบว่าอ่ะรู้ก่อนนะครับ
ค่ะ
อื
ว่าไข่ตก
ค่ะ
ม
เมื่อไหร่จำนวนสเปิร์มมีพร้อมไหมนู่นนี่อ่ะวัดได้อีก
คือเป็น gadget สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่มีมี
ใหม่ว่าอย่างนั้น
ถูกต้องนางมี
ทุกอย่างเลยและอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดอันนี้อะไรอัลตราซาวด์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วซึ่งนางมีชื่อว่า
เออ
Bleep Bleeps นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาทำหน้าที่
เออ
ค่ะ
เป็นทั้งคุณหมอ เป็นทั้งพี่เลี้ยงนะคะดูแลลูกของคุณเนี่ยตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงหลังคลอดเลยทีเดียว
ใช่ อืม ใช
โอ้โห
่
สุดยอด
อืม
ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
Bleep Bleep
พ่อแม่มือใหม่เกิดอาการเกร็งทุกครั้งที่มีเรื่องน่ากังวลเกี่ยวกับลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง หากไม่ดิ้นก็พะวงเมื่อออกมาแล้ว ร้องไห้หนักก็กลัดกลุ้ม นั่นก็เพราะว่าเด็กทารกไม่สามารถสื่อสารกับพ่อแม่ของตัวเองได้ ดังนั้นจึงต้องมีผู้ช่วยเป็นล่าม แปลอาการต่างๆของเด็กน้อยให้กับพ่อแม่ได้ทราบค่ะ และวันนี้ก็มีชุดอุปกรณ์ขนาดจิ๋วที่จะเป็นทั้งหมอพี่เลี้ยงเด็กให้กับลูกน้อยของเราได้ตั้งแต่อยู่ในท้องและหลังคลอดในชื่อว่า Bleep Bleeps เซตอุปกรณ์ของ Bleep Bleep นี้นะคะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นใช้งานก็ต่างกันต่างเวลา ได้แก่ หนึ่ง อุปกรณ์ตรวจการตั้งครรภ์ด้วยการเช็ครอบการตกไข่และผลิตสเปิร์ม สอง อุปกรณ์วัดความร้อนในรูหู สาม อุปกรณ์อัลตราซาวด์เด็กในท้อง สี่ กำไลติดตามตัวเด็ก ห้า อุปกรณ์แจ้งเตือนเมื่อมีเสียงเด็กร้องเพื่อให้พ่อแม่เข้ามาดูอาการลูกได้ตลอดเวลา โดยทุกอุปกรณ์เชื่อมโยงนั้นจะทำงานผ่านแอปทำให้พ่อแม่มือใหม่สามารถอ่านค่าต่างๆได้จากสมาร์ทโฟน เพื่อรู้ว่าลูกมีสุขภาพร่างกายอย่างไร หากมีปัญหาจะได้พาไปหาหมอได้ทันเวลา ซึ่งแอปพลิเคชันจะรองรับทั้ง iOS และ Android เลยล่ะค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเจ้า Beep Beep นี่นะฮะก็ต้องถูกใจคุณพ่อคุณแม่แน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
อืม
ค่ะ
อดใจรอสักนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ผลิตอย่างเป็นทางการออกมาขายนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บีบี ดอท คอม ค่ะ
จ้ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ในช่วงแรกของเราค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมี
อืม
จ้ะ
แกดเจิตมาฝากกันเพิ่มเติม
เออเป็นอะไร
ใช่แล้วซึ่งเจ้า gadget ของเราตัวนี้ค่ะ เป็นตระกูลแท็บเล็ตหรือว่าพวก e-book reader
ค่ะ
อืม
แต่ปกติเนี่ย ถ้าเราพูดถึง gadget หรือว่า device เราจะพูดถึงน้ำไม่ได้เลย
อืม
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 มันเหมือนเป็นของแสลงกัน
ของแสลง
เออ
ของแสลงกันเลยทีเดียว
เออ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมานำเสนอตัว
ค่ะ
e-book reader ตัวหนึ่งที่
เฮ้ย
อืม
สามารถกันน้ำได้
เออ
เฮ้ยเก๋อะแก
นี่ เออ
เก๋มากนะ
เออ
ไปอ่านใน
คะ
ใช่
น้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จริงก็คือปกติเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะชอบแช่น้ำ พอแช่น้ำมีเวลาเป็นชั่วโมง
อืม
มันมีละอองน้ำมันมีเออ
ก็อยากใช้เวลานั้นให้แบบ ถูกต้อง แต่บางทีก็พลังพลาดทำ e-book reader ตกลงน้ำไปหรืออะไรแบบ
ชีวิตก็พังไปเลยกับอีบุ๊ก
อืม
ถูกต้องค่ะ
เออ
อืม
เขาก็เลยคิดค้น e-book reader แบบที่กันน้ำได้มาให้เราใช้กัน
ใช่
ใช่
แล้ว
สำหรับเจ้าอีบุ๊กกันน้ำตัวนี้นะครับมีชื่อว่า
ค่ะ
Kobo Ura เอช ทู โอ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะเจ๋งแค่ไหนครับ
ค่ะ
เครื่องอ่าน อีบุ๊กจาก Kobo รุ่น Ura เอช ทู โอ ซึ่งเป็นเครื่องแรกได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำได้ถึงครึ่งชั่วโมงในความลึก หนึ่ง เมตร เมื่อปิดช่องกันน้ำอย่างสนิทสามารถนำไปใช้นั่งอ่านหนังสือริมสระน้ำ หรือในอ่างอาบน้ำได้อย่างสบายใจ Ura เอช ทู โอ เป็นเครื่องอ่าน อีบุ๊กที่มีจอแบบสัมผัสขนาด หกจุดแปด นิ้ว แบบ Kata E-Ink ที่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการอ่านหนังสือและมาพร้อมกับเทคโนโลยี Comfort Light ปรับแสงจอทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ให้เข้าสู่สายตาโดยตรง ที่เป็นสาเหตุให้ปวดตาได้ และด้วยความละเอียดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ทำให้มีความรู้สึกใกล้เคียงกับการอ่านหนังสือจริงๆเลยแหละค่ะ ในเครื่องนะคะจะมีหน่วยความจำอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ ที่เก็บหนังสือได้เป็นพันๆเล่ม และมีช่องเสียบ Micro เอส ดี Card เพื่อเพิ่มความจุอีกด้วย โดยหนังสือมีให้เลือกซื้อได้ในเว็บร้านขาย อีบุ๊กของ Kobo เอง รวมทั้งมีความร่วมมือกับ Pocket แอปพลิเคชันเก็บหน้าเว็บไซต์ไว้อ่านภายหลัง ให้คุณนำเว็บไซต์ต่างๆที่เก็บไว้มาอ่านบนเครื่องนี้ได้อีกด้วยเครื่องอ่าน อีบุ๊กเครื่องนี้นะคะ แบตเตอรี่สามารถอยู่ได้อย่างยาวนานถึง สอง เดือน สำหรับการใช้งานวันละ สามสิบ นาที ที่น่าจะพอเพียงกับการใช้งานบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับสำหรับเจ้า e-book Kobo Ura เอช
ค่ะ
ทู โอ ตัวนี้นะครับกันน้ำหนึ่งเมตรได้นาน
ค่ะ
สามสิบ นาที
โอ้โห
แบตเตอรี่นี่อยู่
อืม
ค่ะ
แบบยาวเป็นเดือนเลย สอง เดือนโอ้
โอ
คือพวก e-book reader มันใช้ไฟน้อยอยู่
้
ใช่ใช่ใช่
แล้วไงนะคะ
ค่ะ
เอาไว้อ่านหนังสือนะครับอืม
เออ นะคะ ถือว่าเจ๋งมาก ๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเตรียมรอกันได้ เพราะว่าเขาใกล้จะเปิดวางจำหน่ายแล้ว โดยจะเริ่มวางจำหน่ายสถานที่แรก
จ้า
ๆ เนี่ยก็จะเป็นในโซนอเมริกาแล้วก็โซนยุโรปก่อน
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงสั่งหิ้วมาได้เลย
ถูกต้อง
จ้า
ค่ะ
ราคาเนาะราคาประมาณสัก
นะคะ ราคาประมาณ ห้าพันแปดร้อยบาทค่ะ
หกพันอ่าประมาณนี้
อืม ถูกต้องค่ะ
จ้ะโอเค
ใช่ค่ะ
แต่ในช่วงนี้ยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ยังไม่หมดครับนี่
ยังมีมาฝากกันอีกอะไรเอ่ย
อืมมันคือ
ยางรัดผม
Backbeat ไม่ใช
ไม่ใช่ มั่นก็คือ Blackbeat Fit
อ่า
Wireless นั่นเองมันเป็นบลูทูธ นะฮะ
Wireless Music นะคะ
เอาไว้เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
วิ่ง ว่ายน้ำ
โยคะก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยที่มีเหงื่อเหงื่อคือมันจะกันน้ำเวลา
ได้หมดเลยค่ะ
ใช่
ใช
วิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่สะดวกฮะมันจะห้อยๆเห็นไหม
่
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองดูสมมติว่า
คือเหมือนข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสำหรับเวลาเราวิ่ง
อ่า
ปกติเวลาฟังเพลงสายมันจะล้าง
มันต้องเสียบ
ใช
กับมือ
ถู
่
ถือ
ก แล้วเวลาวิ่งไปก็
แล้วก็จะแบบ
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
เนี่ยเนี่ย
ตลอดตลอด
เหมือนมีคนดึง
นี่
มีปัญหาตลอด
หู
เดี๋ยวดูนะ
อืม
อ่าอ่าลองดูค่ะ
เดี๋ยวดูนะอ่ะลองเดี๋ยวนะ ปึ๊บ
เอาพี่ค่ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิวใจเย็น
เดี๋ยว ไม่ใช่ใส่ผิดข้างใส่ผิดข้างใส่ผิดข้างอ่ะ
เสียงดีมากค่ะท่านผู้ชม ฟังแล้วคืออ๋อ
ข้างหลังลองต้องใส่ถูกต้องข้างหลังข้างหลังอ่ะลองดู
มันต้องใส่จากข้างหลังถ้าใส่ข้างหลังนี่มันกว่านี้อีกนะ
ลองดูเออลองดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใส่ยังไงเนี่ย
ลองดูเออ
นี่นะคะ วันนี้ก้าวผมมาเพื่อใส่หูฟังเลยนะ
สาม
โอ้โห โอ้โห เบสแน่นมากเลยค่ะ อะไรจะ
อ่ะ
นะ
ขนาดนั้นนะ
โอเค
อืม
นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ดีไซน์มาให้เหมาะสำหรับ
อืม
ใช
คนที่ชอบออกกำ
่
ค่ะ
ลังกาย เวลาที่เราไปออกกำลังกายจะได้แบบว่าเอ้ยไม่ต้องพกหูฟังที่เป็นสายยาวๆเพราะมัน
ใช่
ใช่
เกะกะไม่ว่าจะวิ่งหรืออะไรก็ตามนะคะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้จะทำการเชื่อมต่อกับมือถือของเรา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขาไป เสร็จปุ๊บก็สามารถ
อืม
setting แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆได้เลย
อืมแต่มันเจ๋งเนี่ยตรงที่ว่ามันกันน้ำนี่แหละฮะก็คือ
ใช่ค่ะ อืมทำให้
ใช่ค่ะ
ว่ากันเหงื่อ
ชีวิตการออกกำลังกายง่ายขึ้น
ให้ลูกเอาไปกัดๆก็ได้นะคะ เป็นยางเวลาฟันขึ้น
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นตัวอะไรอะคะกัดกัดยาง
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอันนี้มันเอาไว้ใช้ผิดประเภทแต่ว่าลองดูไหมล่ะไม่เอา
ดูแบบผิดปกติ เดี๋ยวจะพักดูถือแทะ
โอเค
อย่าให้นิวกัดเลยค่ะพี่นิวกินนะคะ
อ่ะ ไปดูไปดูกันนะฮะว่าเจ้า Blackbeat Fit Wireless ตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหนครับไปชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ติดตัวไปได้ทุกที่กับ Plantronics BackBeat Fit หูฟังไร้สายสำหรับการออกกำลังกายทุกชนิด Plantronics BackBeat Fit หูฟังชนิดไร้สายเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ วี สามจุดศูนย์ ถูกออกแบบมาเพื่อให้สวมใส่ได้คล่องตัวในระหว่างเล่นกีฬาจากหลาย ๆ รูปแบบ หรือในการใช้ชีวิตแบบปกติ จากการเดินหรือนั่งสบาย ๆ ก็ใช้งานได้หมด มีการออกแบบให้สวมใส่ได้สบายและกระชับติดตั้งไมโครโฟนเพื่อให้เป็น hands-free สำหรับสนทนากับคู่สายจากสมาร์ทโฟน เชื่อมต่อได้ไกลสุดถึง สิบ เมตรเลยล่ะค่ะ
เอาละครับนี่นะฮะก็คือประโยชน์แล้วก็ความเจ๋งนะครับของเจ้า
ค่ะ
Blackbeat Fit Wireless Music ตัวนี้นั่นเอง
ใช่แล้ว
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาจับจองเป็นเจ้าของมาซื้อได้เลยนะฮะที่ร้าน
ค่ะ
Gizman Flagship Store นะครับราคาราคาเท่าไหร่
ถูกต้อง
ราคา
จ๊ะ
อยู่ประมาณที่เท่าไหร่คะสี่พันสี่ร้อย
สี่พันสี่ร้อยกว่าบาท
สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ
บาท
นะคะ
นะฮะอ่าก็ถือว่าโอเคก็พอสมน้ำสมเนื้อ
อืม
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอะ แต่เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาช่วงเทคโนโลยียังมีเรื่องราวดีๆรออยู่เพียบ
ครับ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที ยู เอฟ บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood ซี ที ยู เอฟ
รวบรวมสุดยอดคอลเลกชันเทคนิคการถ่ายภาพฉบับสมบูรณ์แบบ ในรูปแบบดิจิตอลครั้งแรกจากนิตยสาร Digital Camera กับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษ สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อูกบี ดอท คอม หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ เอ ไอ เอส Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที ยู เอฟ บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood ซี ที ยู เอฟ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงเทคโนโลยีค่ะสำหรับช่วงนี้มีเรื่องราวมาอัปเดตกันเพียบ
ครับ ใช
ถูกต้องค่ะ
่ นี่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ เรื่องของการไปท่องเที่ยวที่อวกาศ
อืม
นะใช่ไหมน้องน้องนิวจำได้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะก็มีเรื่องของทัวร์ที่เป็นทัวร์ Galactic มาฝากกัน
ใช่ Virgin Galactic นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าวันนี้
ค่ะ
เราจะมานำเสนอลักษณะเหมือนกันก็คือทัวร์นี่แหละครับคือการไปท่องเที่ยวที่อวกาศนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นของอีกค่ายหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วค่ะค่ายที่พูดถึงก็คือของค่าย Boeing
จ้ะ
อืม
ปกติ Boeing เขาทำพวกเครื่องบงเครื่องบินอะไรอย่างงี้ไหม
เครื่องบินพาณิชย์อืม
ใช่นะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะพาเราไปท่องอวกาศได้เหมือนกันในรูป
ค่ะ
ใช่
แบบที่หรูหรากว่า
อืม
ใช่
คือประหนึ่งเหมือนนั่งเครื่องบิน First Class หรูหรามีระดับไปท่องอวกาศกันกับ Boeing รับรองถ้าได้เห็นเจ้าตัวนี้จะหลงรักนะคะ
เออ เออ
Boeing ซี เอส ที หนึ่งร้อย อย่างแน่นอน
จ้า
ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
Boeing ซี เอส ที หนึ่งศูนย์ศูนย์ มอบภาพการท่องเที่ยวอวกาศแห่งอนาคตด้วยที่นั่งแบบ First Class แม้จะไม่ได้วางแผนจะเดินทางไปดวงดาวในปีนี้ ซึ่งต่างจากคู่แข่งอย่าง Virgin Galactic แต่เมื่อ Boeing พร้อมที่จะทะยานสู่ดินแดนที่ไร้ขอบเขต มันจะเดินทางอย่างสุขสบายด้วยที่นั่งชั้น First Class เต็มรูปแบบ ห้องโดยสารแห่งอนาคตที่เห็นนี้ออกแบบมาสำหรับ ซี เอส ที หนึ่งศูนย์ศูนย์ ยานอวกาศลำแรกของ Boeing ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แทนที่จะเป็นนักบินอวกาศ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าห้องโดยสารสุดเลิศนี้ เน้นไปที่ความสะดวกสบาย โดยมีหน้าต่างบานใหญ่ให้ผู้โดยสารและนักบินตื่นตาตื่นใจไปกับทัศนียภาพของห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลได้กว้างกว่าปกติ Boeing เอาดีไซน์ในส่วนต่างๆจากเครื่องบินโดยสารรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทมาประยุกต์ใช้กับยานอวกาศลำนี้เพื่อนำสิ่งต่างๆก้าวสู่ขอบเขตแห่งความเป็นจริง ห้องโดยสารใช้แสงสีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์ของบริษัท เพื่อกระตุ้นให้ผู้โดยสารรู้สึกสงบและผ่อนคลาย ก่อนที่จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ส่วนการจัดวางตำแหน่งที่นั่งก็คล้ายคลึงกัน โดยจะบรรจุผู้โดยสารพร้อมกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆได้มากสุดถึง สิบ คนเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับสำหรับการไปท่องอวกาศกับค่ายนี้
อืม
Boeing นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้น้องเก่งบอกแล้วการออกแบบนะครับเรียกว่ามันจะสะดวกสบายนั่งเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
แบบเหมือนเครื่องบินพาณิชย์ First Class ไปเลย
First class
อืม
หน้าต่างนี่กว้างดูวิวชมอวกาศนี่โอ้โห
ถูกต้อง
ชิล
อยากไปมากจริงๆ
พริ้วเลยทีเดียว
นะฮะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าเครื่องบินอันนี้แน่นอนเป็นของค่าย
ครับ
Boeing เพราะฉะนั้นวัสดุการออกแบบทุกอย่างก็เอามาจากเครื่องบินตัวท็อปของ Boeing เขาด้วย
จะ
ที่สำคัญค่ะ
อืม
ข้างในเนี่ยมีการบอกว่าใช้สีฟ้าทั้งหมด เป็นสีของ Boeing เขาแล้ว
เป็นสีของ Boeing อยู่แล้ว
ไฮโซ
มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
เออ
ชมอวกาศไปผ่อนคลายไป
เออ
ชิลๆอะไรเงี้ยโอ
เก๋ๆนะคะ
นะ
๊
แต่ว่า
ฮะ
ย
ราคาก็ต้องดูกันอีกทีว่าสบายกระเป๋าหรือเปล่า
เออนะ
จ้ะ
สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดตามได้ที่
เออ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท โบอิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ยูเคนั่นเองค่ะ
ยูเค
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
จบของเรื่องเครื่องบินไปยังมีเรื่องรถมาฝากกัน
อืม ใช
ซึ่งอันนี้เขาบอ่กว่าเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกเป็นรถดีเซล
ถูก
ใช่ แต่คือปกติแล้วเราจะนึกว่า
อืม
รถ
ดีเซลต้องเป็นรถประหยัดน้ำมัน
เออใช้ดีเซลเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ก็ต้องประหยัดน้ำมัน
อืม
ค่ะ
ต้องเป็นกระบะว่างั้นเถอะ
เป็นรถเชิงพาณิชย์ขนของนู่นนี่ แต่วันนี้ไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
รถดีเซลที่เร็วที่สุดในโลกกันเลยก็ว่าได้
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
มาจากค่าย Trident นั่นเอง
อ
อืม
ค่ะซึ่งเขาเนี่ย
ืม
มาลบภาพเดิมๆค่ะ ที่การใช้ดีเซลจะต้องขับกระบะขนของนะคะกลายเป็น
อืม
อืม
ซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียวอืม
ใช่
ซุปเปอร์คาร์
ครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหงานนี้เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์คาร์พลังงานดีเซลที่เร็วที่สุดในโลก
อืม ใช
ถูกต้อ่ง เพราะนางประหยัดด้วย
เออ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ กับเจ้า Trident Iceni ครับ
เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ดีเซลแล้วเรามักนึกถึงรถยนต์ที่เน้นการขับขี่แบบประหยัด มาพร้อมกำลังของเครื่องยนต์แบบพอเพียง หรืออาจเป็นรถยนต์ที่เน้นการใช้งานเชิงพาณิชย์มากกว่า แต่ล่าสุด Trident ผู้ผลิตรถยนต์ชาวอังกฤษก็ได้ทำลายภาพลักษณ์ดังกล่าวของรถยนต์ดีเซลจนหมดสิ้น ด้วยการเปิดตัวซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Trident Iceni Trident Iceni นะคะมาพร้อมกับดีไซน์แบบซุปเปอร์คาร์แบบดั้งเดิม ด้วยกระโปรงหน้ารถที่ยาวเป็นพิเศษ เส้นสายโค้งมนสวยงาม และซุ้มล้อหลังยกสูง ไฟหน้าทรงยาวรับกับรูปทรงฝากระโปรง ส่วนไฟท้ายเนี่ยใช้เส้นสายลงตัวสวยงาม Iceni นะคะมาพร้อมตัวถังสองแบบได้แก่ แบบเปิดประทุนกับหลังคาแข็งที่ใช้ชื่อว่า Trident Iceni Magna ภายในนะคะเน้นอุปกรณ์อย่างครบครัน พร้อมดีไซน์ที่ทุกอย่างรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เบาะนั่งทรงสปอร์ตแบบยึดติดกับโครงสร้างรถ คอนโซลหน้าสีแดงสดหุ้มหนัง Alcantara พร้อมอุปกรณ์ติดตั้งยาวจนถึงคอนโซลกลาง ระบบขับเคลื่อนของ Trident Iceni เป็นเครื่องยนต์ดีเซล วี แปด ขนาด หกพันหกร้อย ซีซี เทอร์โบ ให้กำลัง สามร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สามจุดเจ็ด วินาที มีความเร็วสูงสุด สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือเป็นรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลจากโรงงานที่เร็วที่สุดในโลกก็ว่าได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะยังมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเพียง ยี่สิบสี่จุดหก กิโลเมตรต่อลิตร แรงและประหยัดจริงๆเลย Trident Iceni ยังสามารถเลือกเพิ่มชุดแต่ง เสริมสมรรถนะได้ สอง ชุดประกอบด้วยชุด Performance เสริมแรงม้าเป็น สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร และชุด Track ซึ่งแต่งทั้งเครื่องยนต์ ช่วงล่าง เบรก และอื่นๆ เพื่อรองรับกำลังที่มากถึง หกร้อยหกสิบ แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แรงสะใจแน่นอนค่ะ
เอาละครับเห็นไหมครับ เจ้าเครื่องยนต์ของเจ้า Trident Iceni นะครับโหมันแรงจริงๆ
ค่ะ
แรงมาก
อืม
หกพันหกร้อย ซีซี
อืม
ว้าว
สามร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ใช้เครื่องยนต์วี
อืม
แปด ด้วยนะฮะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนี่ต้องบอกเลยว่าใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆ
ค่ะ ใช
ถูกต้อ่
ยี่สิบห้า
ง
กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น
อืม ได้ข่าวว่าราคาก็ไม่แพงใช่ไหมคะพี่เก่ง
อืม
ใช่ค่ะ ราคาอยู่ที่ราว ห้า ล้านกว่าบาท แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้แรงกว่านั้น
อืม
มีชุดแต่งของ Track เพิ่มเข้าไปประมาณหนึ่งจุดเจ็ด
อ๋อ
ล้านแรงเลย
เออ
เก๋
เออ สวยด้วยนะครับ
นะคะเออ
ๆ ถูกต้องค่ะ แต่สำหรับช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาแล้ว ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวมาอัปเดตเพิ่มเติมกันต่อ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างเราติดตามกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที ทรี นิตยสารชั้นนำระดับโลกเปิดประตูพาคุณก้าวสู่โลกแห่งอุปกรณ์ไฮเทคที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีในรูปแบบดิจิทัลครั้งแรกจากนิตยสาร ที ทรี สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ๊กบี ดอท คอม หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ เอ ไอ เอส Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที ยู เอฟ บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood ซี ที ยู เอฟ
รวบรวมสุดยอดคอลเลกชันเทคนิคการถ่ายภาพฉบับสมบูรณ์แบบในรูปแบบดิจิตอลครั้งแรกจากนิตยสาร Digital Camera กับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษ สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ๊กบี ดอท คอม หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ เอ ไอ เอส Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที ยู เอฟ บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood ซี ที ยู เอฟ
กลับเข้าสู่รายการ The Gadget Studio นะครับในช่วงสุดท้ายช่วงนี้ช่วงเทคนิคนะครับเอาใจคนรักกล้องและก็มือถือด้วย
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องกล้องเนาะกล้องอะไรจ๊ะ
ใช่ค่ะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ เป็นกล้องตัวใหม่ล่าสุดของทาง Sony อย่าง Alpha ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์
อืม
ซึ่งเจ้ากล้องตัวนี้นอกจากจะตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนัก
จ้ะ
อืม
เบาเปลี่ยนเลนส์ได้มาพร้อมกับความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลแล้วยังสามารถแชร์ผ่าน
อือหือ
Wi-Fi ให้กับสมาร์ทโฟนของเราได้ทันทีอีกด้วยค่ะ
โอ้โห
ถูกต้องค่ะ
แหมมันครบทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ฉะนั้นนะคะเราไปชมเจ้ากล้องที่มีขนาดเล็กแต่ความสามารถไม่เล็กกันดีกว่าอย่าง Sony Alpha ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์
จ้ะ
นั่นเองค่ะ
จ้า
Sony ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไอทีชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นเปิดตัว Sony เอ ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ กล้องดิจิตอลแบบ Mirrorless เปลี่ยนเลนส์ได้ น้ำหนักเบาพร้อมความละเอียดภาพระดับสูง และการเชื่อมต่อแบบไร้สายครบเครื่อง ภายนอกของกล้องนะคะออกแบบอย่างทันสมัยตัวกล้องมีขนาดเล็กและเบา โดยมีน้ำหนักเพียง สองร้อยยี่สิบสี่ กรัม ด้านบนรวมปุ่มซูมและถ่ายภาพเข้าด้วยกันจึงสั่งการได้ด้วยมือข้างเดียว ด้านข้างนะคะใช้วัสดุอย่างดีทนทานและไม่ลื่นหลุดมือ ด้านหลังเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาดใหญ่ สามารถปรับองศาขนาดจอในมุมบนได้ ด้านเลนส์รองรับระบบ e-mount ที่ออกแบบเพื่อกล้อง mirrorless ของ Sony โดยเฉพาะ ภายในของกล้องจัดชิปประมวลผล Bion S ให้ภาพที่คมชัดสวยงามทั้งสีสันและแสง สามารถตั้งค่า ไอ เอส โอ ได้สูงสุดถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ถ่ายภาพในที่มืดได้ชัดเจนโดยไม่ต้องพึ่งพาแฟลช ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ ซี มอส ที่ให้ภาพละเอียดถึง ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์ Auto Focus จับตำแหน่งของวัตถุในภาพแบบอัตโนมัติ แม้วัตถุจะเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจน อีกทั้งนะคะยังมีจุดโฟกัสมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด จัดเก็บทุกตำแหน่งที่กล้องจับได้ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi และระบบ เอ็น เอฟ ซี เพื่อส่งภาพแบบไร้สายสู่อุปกรณ์อื่นๆได้ทันทีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Alpha ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลของ
ค่ะ
Bionz X นะคะ
อืม
จ้ะ
ซึ่งก็เป็นที่ขึ้นชื่อของทาง Sony อยู่แล้วนอกจากนี้ยังมีระบบกันภาพสั่นไหว
ครับ
แล้วก็สามารถโฟกัสได้เร็วขึ้นที่แสงน้อยถ่ายก็ไม่
อืม อืม
noise นะคะ ชัดเจนเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลที่ดี แล้วก็ความละเอียดเนี่ย ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลทีเดียว
โอ้
ถูกต้องค่ะ
นี่แล้วมันเล็กเนาะดีไซน์ก็สวย
ใช่ค่ะ
เล็ก
น้ำหนักเบา
เป็นกล้อง mirrorless
ถือมือเดียวสบาย
ถูกต้องค่ะซึ่งเขามีให้เลือกถึง
ครับ
สาม สีนะคะ มีสีขาว
ค่ะ
สีดำ แล้วก็สีน้ำตาล
อ่
จ้ะ
ที่สำคัญราคาก็ไม่แพงค่ะ
า
อยู่ที่สี่ร้อยสิบเก้า
จ้ะ
เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท
อืม
อืม
อืมสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โซนี่ ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ค่ะ
จ้า
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับก่อนจะจากกันก็ต้องขอขอบคุณร้าน
ค่ะ
Gizman Flagship Store นะครับอยู่ลาดพร้าว เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง นะครับก็
อืม
ค่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้ากับเราสามคนนะครับแล้วก็รายการ The Gadget Studio นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ